ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเมื่อนี้ตามถึงบ้านพ่ออูดนะคะ ต่องวดด้วย75นะคะงวดที่แล้ว902กาเข่าของพ่ออูดทุกงวดเนาะค่ะยังบ่หลุดนะคะสามตัวตัดเลนสองตัวงวดนี้กามาตามต่องินข่าวว่าเลขเปลี่ยนนะคะสิเปลี่ยนเป็นตัวใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ค่ะสวัสดีพ่ออูดนะคะ
เออ
พ่ออูดเสี่ยงแล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วก็ต้องงวดมา
อืม
75
75บ่แม่นภูมิอยู่นี่ภูมิอยู่หม่องอื่น
โอ้ผู้อื่นบอก
โอ้พุ่มอยู่วัดนะคะ
แม่นภูมิอยู่วัด
ค่ะ
อ่ะครับผม
ค่ะ คือเสี่ยงเลขแล้วเนาะค่ะ
เออเท่านึงว่าคันบ่แม่น75นี่มันจะเป็น517บ่
เอา โอ้
ซุมหนึงว่าบ่แม่น
ผู้ใดเอา
อืม
ผีอยู่นี่ล่ะ
ภูมิวัดกับภูมิบ้านไม่ตรงกันเหรอครับพ่อ
บ่ตรงกัน
โอ้
พุ่มอยู่วัดให้75บัดนี้พ่ออูดมานอนอยู่บ้านบ่ค่ะ
แม่ มานอนอยู่นี่มาถามผีนี่เขาว่ามันบ่แม่น75
เดี๋ยวมาเขาจะมาหา
มันมีเฒ่าหนึ่งสวนขึ้นมาว่าคันบ่แม่น75นี่มันสิเป็น517เฒ่าหนึ่งว่าบ่แม่นเด้อ
อืม
517
กะซั่นบ่แม่น871 861บ่ตัวที่ให้แล้วนี่ว่า
อืม โอ้
861ก็บ่แม่น
อืม บ่แม่นจักตัว
เขาบอกเมื่อคืนนี่มัน461หลักร้อยมันเป็น4เขาว่า
เออเออ
อืม
461
461กับ
461
แสดงว่าเลขเปลี่ยนใช่ไหมพ่อ
เลขมันเปลี่ยนหลักร้อยมันเปลี่ยน
หลักร้อยเปลี่ยน
เป็น461
อืม
461แต่ว่า61อยู่หม่องเก่าแม่นบ่
61อยู่หม้องเก่า
แต่ว่า4มาเพิ่มหลักอยู่หลักร้อย
แม่น4อยู่หลักร้อย
อืม
4อยู่หลักร้อย
มานี้เรียกร่างกันถามเขาอยู่เขาว่าบ่
อืม
32นี่ก็บ่อันนี้เท่าไหร่เขาว่าที่บอกไป32มันบ่
ครับ
แม่น
อาจจะมีคนซื้อหลายแล้วบ่จัก
ก็บ่เป็นหยังหามันโชคมันหมานเด้
ใช่ครับผม
แต่ว่าผู้ชายทวงมาอัน517
เขาว่าบ่แม่นมันมีสามสี่คนเขามาเถียงกันอยู่นี่ล่ะ
อืม
นั่งฟังเขาอยู่
อืม
เถียงกันอยู่เมื่อคืนเนี่ย
เถียง
เขาให้เปลี่ยนเป็นสี่ใช่ไหมพ่อ
461บ่แม่น 861
สี่ โอ้เป็น 461
สี่หกหนึ่ง
461 แต่ 61หันอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
461เน้นเลย
โอ
เออ้ 61ยังอยู่ตัวเก่า
ครับ
บัตรสองโตเด้พ่อ
สองตัวนี่เขาว่ามันบ่แม่น32เขาบอกใหม่นี่มัน93บุดบัดนี้
อ๋อ
93
93
93บอกไหม
บอกใหม่สองคืนแล้วจะมาอยู่นี่
อืม แสดงว่าเลขเปลี่ยนยกชุดเลยนะพ่อเนาะ
เรียนสุดเลย
อืม
ครับ
เฮ็ดจังไดผู้อันนั้นซื้อไปแล้วก็ลองเบิ่งเนาะเพื่อมันมาก็อย่าซื้อหลาย75ก็ได้
ก็
461ว่าติ
461
อืม
อันนี้ของแท้
คือสิบ่เปลี่ยนอีกดอกสังเกตว่า
อืมแต่ว่า61ยังตัวเก่าอยู่
ตัวเก่าอยู่
เอาสมมุติว่าเอาไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าคนละภูมิกัน
แม่น
ภูมิที่นี่ภูมิที่บ้านกับภูมิที่วัดนะครับผม
แมน พุ่มอยู่บ้านให้461พุ่มอยู่วัดให้75บ่ค่ะมื้อนั้นก็32บ่
เอา
75 32
ล่างตัวใดก่อนความบอกขึ้น
93
93
เอา461กับ93นั่นล่ะ
อืมค่ะ
93
93 63
เอ้า
อันคุณพ่อคะ
เออ
มี FC ไอ้ฝากร่วมยังก่อสร้างหอสมุดวัดค่ะ
เออสิเข้าไปอยู่อีกจักนี่แหละใกล้ๆมือนี่แหละเดี๋ยวสิเข้าไปอยู่
อ๋อเพิ่นสร้างหอเอียงก่อหอสมุดบ่ค่ะ
หอสมุดแม่น
ครับ
บ่คันแล้วนั่นบ่ค่ะ
บ่ทันแล้วผมกำลังสิเทพื้นอยู่
สาธุขอบกันครับพี่น้องสาธุน้ำเพิ่นนะครับสาธุคร
ค่ะเอา FC ฝากร่วมสร้างนะ
สาธุสาธุ
ับสาธุน้ำ
คะหอสมุดนะ
เดี๋ยว
FC พี่น้อง
คะ
อนุโมทนาหลายเดี๋ยวสิไป
นี่แหละครับฝากมาทำทีมงาน
เพิ่นบ่ได้บอกชื่อมาแม่นบ่
บ่ผู้ใดกับผู้หนึ่งก็ยังดีนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
บ่ได้บอกชื่อมาบ่
บ่
บ่ได้บอก
เออ
ค่ะ
ซื้อไม่
เดี๋ยว
บ่เป็นหยัง
สิเว้าให้พระอาจารย์ฟัง
ค่ะบ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่น
ถือบ่เอ่ยชื่อก็ได้
ค่ะเฮาก็ลางเที่ยเพิ่นก็
สายบุญนะครับเนาะ
บ่อยากให้ออกชื่อก็มีจังซี่นะ
ครับ ครับสาธุครับผม
ได้อยู่บ่เป็นหยัง
ค่ะเพิ่นฝากมา200 บาทนะคะ
เดี๋ยวสิเว้าให้พระอาจารย์กับทายกฟัง
ครับ
ครับ
ค่ะ
สามารถฝากมาได้หมดนะครับในทีมงานนะครับผม
ไปหา ไปหาอันพ่ออยู่วัดอยู่บ่เห็น ก็เลยนำมาฮอดบ้านเลยค่ะมื้อนี้
เอ้า มาเก่า
มันลืม มันลืม
ขาทีมรถ
ก็นี่ไง
คาทิมรวบไปดิโอ้
กลับหัว
หาทิมเลยเราอะ
กลับหัวดิ
เออ
กลับหัวเอากลับหัวเป็น46 49นะ อืมนี่
ครับ
461 491 อันเดี
มันสิบ่หลายตัว
เออ เออบ่ไรหรอก
พอตัวร่องนั่นแหละพ่อ
มันก็ร่อง
มันมีแต่ 461
มาลืมกลับหัว
เออ
มัน
แม่
เออ
461นั่นล่ะ
อืม
ตัวใดก็
เฮาก็เน้นเลย
ชัดๆเจนๆเอาไหม
461เรียกว่า
461ล่างดีกว่านี่
93เขามาเปลี่ยน
93
เขามาบอกมาขึ้นเนี่ยบ่
แม่น
ไอ้ยา
มีสองตัวเท่านั้นล่ะ
เขามาจากคน
อืม
4 5 คนผมว่ามา
เอาตัวเน้น
ปัดโท
เถียงกัน
วงกลมไป
แสดงว่ามาเป็นกลุ่มเหมือนไงเลย
มาเป็นกลุ่มเลย
ตัวนี้คือ93เนาะ
มาโซเลกันยังดีเลยเด้
93 เลขล่างเลขล่าง
93 เออ 461
วงกลมไว้เนาะค่ะ ตัวเน้น 461กับ93ตัวรอง
อืม
แม่นตัว
75 32 517 63 491เป็นตัวรอง
32 32บอกโอ้ยสงสัยแต่ว่า FC สิซื้อไปแล้วนี่แหละ
ซื้อแล้วล่ะครับซื้อแล้วครับ
ซื้อแล้วเดี๋ยวพ่อ
ไม่เป็นไรครับพ่อ
บ่เป็นหยังค่ะลางเที่ยก็มาตัวรองพ่อก็เคยออก
ครับ
เขามาโซเลกันอยู่นี่มั้
มาอยู่นี่ล่ะ
อืม
มาโซเลกันอยู่นี่ ขึ้นเนี่ย
งวดหน้าอย่าฟ้าวให้ซื้อเด้อ32 เจ้าของก็ซื้อคือกัน
อืม <laughs>
<laughs> เจ้ากองก็ซื้อคือกัน
ซื้อไปแล้ว
เออซื้อไว้แล้วเนาะเรียบร้อยแล้ว
ซื้อไปแล้ว
เอ
ซื้อไปแล้วอย่าไปถอนขึ้นเลย
อยันมันอ่าน
บ่ถอนแล้วซื้อลอตเตอรี่
เอออย่า
โอ
เออซื้อลอตเตอรี่
ไปถอนซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
้
เออ
กับ
งวดนี้เขามากันจะคนเหมือนขึ้นในทางรัฐบาล
หาคน
หาคนมานั่งโซเลกันอยู่เนี่ย
มีแต่ผู้เฒ่าผู้ชายครับ
เออผู้สาวผู้ชายหาคน มาหาอยู่นี่อืม
มาหาอยู่บ้านเลยนะพ่อเนาะ
อืม ขนคิงลุกค่ะ
เขามานั่งโซเลกัน
ครับ
อืม
เรื่อง
อัน
อืม
เลข
เลี้ยงเลข
พ่อคือว่าสิรื้อเฮียน
บ่ทันรื้ออยู่มันตกหน้าฝนพอดีนี่
บ่ บ่พ่อสิเฮ็ดหยัง
อืม
รื้อ
ค่ะรื้อเฮ็ดหยัง
รื้อบ่ทันรื้อเฮ็ดใหม่ซื่อ
อ๋อย้ายออกหม้องเก่าหรือว่าย้ายเฮ็ดหม้องใหม่
เฮ็ดหม้องเก่านี่ล่ะเฮ็ดหม้องเก่านี่
โอ้ตัวเฮ็ดหลังคามันไหม
อ๋อ
คือเฮ็ดข้างๆมันไหม
เฮ็ดเสาเฮ็ดนี่มัน
รื้อเบิดหลัง
โอ้เปลี่ยนยกขึ้นไหมหมดเออเพราะว่า
ไหม เปลี่ยนยกมัน
ยกใหม่หมดเลยอะพ่อ
มันต่ำมันต่ำ
โอ้เทิงมันต่ำแน่เทิงไม้ปวกเจาะแน่นะครับ FC ครับเป็นไม้ยูคาบ่พ่อ
เครื่องขูแน่แม่น โอ้ยไม้สารพัดไม้
ไม้ยูคากับไม้ไผ่
คันมาเฮ็ด
เอาบัดนี้
อิหยัง
บัดนี้อันอยู่ใต้นี่คือว่ามีผีสี่ตัว พ่อก็ยังสิเฮ็ดหม้องเก่าอยู่ติ
เฮ็ดหม้องเก่าอยู่ก็เขาเจ้าอยู่นำบ่เป็นหยังดอกก็อยู่นำกันบ่เป็นหยังดอก
โอ้อยู่นำกันกับผีอ๋อเฮ็ดให้ผีอยู่นำ
ผีกับคนน่ะไปอยู่นำกัน
อยู่นำกันน่ะบ่เป็นหยัง
<laughs>
ไป
อืม
เพิ่นมีหมู่เป็นผี
ต่างคนต่างอยู่นะก็บ่เป็นหยังดอก
อ๋อ
เขาเจ้าก็อยู่นี่มาโดนแล้วก็ไล่หนีบ่ได้
โอ
โอ้
้
ก็อยู่นำกันคือเก่า
อยู่เฮียนนำกันไปเลยสร้าง
เอา
แม่น
บ้านมาก็อยู่
ง่ายๆว่า เอาง่ายๆว่าซ้ำพี่น้องเขาผู้หนึ่ง
ก็แม่น
เพราะว่า
ก็ส่ำพี่น้องล่ะ
เพราะว่าเขามาอยู่ก่อน
แม่นเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดหยังให้เราจักเที่ยดอก
อืมแม่นอีหลีเนาะอืม
ครับ
เพิ่นใจดีกับผีพร้อมเด้
ค่ะ อืม
ก็อยู่
มาบอกเลขอีกต่างหากเนาะพ่อเนาะ
นี่บ่ได้ใจดีแต่กับคน
ก็อยู่นำ
เขาเจ้าเฮงให้โชคเขาอีกนะ
ก็อยู่นำกันไปบ่เป็นหยัง
อืม
ครับผม
คือหูยินข่าวว่านั่งกินข้าวนำกัน ก็มี
ก็กินอยู่ยามเขาเจ้าอึดเขาเจ้าก็ขอกินก็บ่เป็นหยังก็กินนำกันล่ะ
อืม
ครับ
บ่เป็นหยังดอก
คือพ่อนี่เป็นมิตรกับทั้งคนทั้งผีพี่น้อง
จักหน่อยบ่โดนเราก็สิไปเป็นอันนั้นคือกัน
อืม
โอ้ย
ก็นายเขาก็สิอยู่นี่กัน
ก็สิไปอยู่นำกัน
อย่าฟ้าวไปเด้อพ่อ
เออ
พุ่นล่ะฮอดวางมันนี่ล่ะ
เออ เออ
หอดบางหอดเช้ามันเป็นไรติ
แม่น
หาไว้ว่าฟังหรอกเนาะ
อืม ค่ะ
ห้ามไว้บ่ฟังดอกไปคือเก่านั่น
เออ
ครับผม
ล่ะเราก็ได้
สี่
461
กับอีหยังก็
กับ93
461กับ93
แม่น
กลับเอากลับไปกลับมาเอานะครับ
อืม
ไปกลับมา
เออกลับไปกลับมาเอาหัวขึ้นหัวลงออกครับ FC ครับอืม
บ่ขึ้นบ่ลงแล้วสองตัวก็ซื้อแต่61นั่นล่ะ
บน บนหรือล่างครับพ่อ
บนเลขบนเด้หั่น461
เอ้า
461เลขบน
ครับ
สองตัวก็ซื้อแต่61แล้วบ่กลับหัวดอก
โอ้บ่กลับเลย
ซื้อซ้ำนั้น ซื้อซ้ำนั้น
บ่กลับหัวเลยบ่
ซื้อซ้ำนั่นล่ะ
เอามันสิบ่เป็น91ติ
บ่น่า
ค่ะบรรยากาศบ้านพ่ออูดบ่ธรรมดา โคนคิงลูกค่ะท่านผู้ชม คนคิงลูกนะคะเนาะกะเพิ่นมีหมู่เป็นผี เพิ่นนอนอยู่กับผี กินข้าวอยู่กับผีนะคะเพิ่นจะซื้อกันตลอด เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับแนวทาง เพิ่นกะถามกันกับผีก่อนจะไปซื้อพ่ออุดได้เลขมาแต่ไสได้เลขมาจากเพื่อนผีค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ก็ขอบคุณอนุโมทนาสายบุญสาย FC ร่วมทำบุญสร้างหอ สมุดกับพ่ออูด200 บาทเด้ออธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะ อาจจะบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยเสียงเนาะแต่ว่าก็ให้ได้บุญคือเก่าเด้อค่ะ ค่ะนี่เป็นแนวทาง วงกลมใบคือตัวเน้นคือแนวทางตัวเน้นนะคะเพิ่นถามแล้วถามอีกถามหมู่ผีเพิ่น สรุปแล้วได้461กับ93ตัวเน้นนะคะ7532นี่ซื้อเป็นตัวรอง กับผีอีกผู้หนึ่งบอก517ว่าซั่น ก็เป็นตัวรองนะคะ63 491มาแต่ใสหันหัวจาก461นะคะ สำหรับผู้ใดอยากหันหัวตามใจเนาะค่ะเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นแนวทางเป็นกลางบุญพร้อม กาแปลกนะคะพ่ออูดเพิ่นสื่อสารกับผีใดกับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ผู้บ่เคยเห็นผู้ซื้อบ่ได้ก็บ่เชื่อคือว่าเนาะ ผู้เพิ่นเชื่อเพิ่นซื้อได้เพิ่นก็เชื่อนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปจนจบให้ถูกหวยรางวัลที่ 1เด้อค่ะ ดึงใบใดก็ให้ถืกเลขหน้าเลขท้ายให้ถืกเบิดสู่ใบสุข